ก็มาสบายดีเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าหนูแม่ลูก
มิกี้มาเบิ่งคนน้อยบ่ อะไรไอ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าป้าลุง
สวัสดีจ้าตุ๊ตาไว้สวัสดีจ้า
บ่สวัสดีจ้าแล้วมันหน้าบูดบูด
ก็เห็นหน้าบูดให้เห็นพ่อนะเอ๊ะมาน้ำพ่อบ่ มาน้ำพ่อบ่
ถ้ากลับมาฮอด
เอ๊ะ เอ๊ะให้กระตื่นนอนบ่
บ่
โอ้ยกี้ให้กระตื่นนอนบ่
ตื่นแต่เฮิงแล้ว ตื่นแต่เฮิงแล้ว
ฮ่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแรงๆเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องกสิมาไทยหุดหน้าต่อเนาะ ไทยหุดยามแรงพี่น้อง ไทยให้นี่แล้วก็สิเมื่อพี่น้องสิเป็นงานสุดท้าย ไทยนี่กะ ไทยหุดไว้ยอดพี่น้องไทยนี่ก็สิยอดเอา ปกติกะดำเนาะไทยนี่เนาะ ดำนาข้าวเจ้าพี่น้องปีนี้บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นสิใส่ข้าวหยัง ตอนนี้บ่าวล่าเพิ่นกำลังไทยพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นออกมาไทยซอยเนาะมื้อนี้ เพิ่นไทย ก็ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้มาซ้ำเนาะ กินข้าวแล้วเพื่อเช้าเมื่อยเช้าหยังกะ เข้าสี่โมงเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาไหวไหลกับบ่ไหวมันแดด ใกล้สิแล้วแหละ งานนี่กับบ่แม่นน้อยๆพี่น้อยบักใหญ่เลย ตามมาก็ใช้เวลาหลายมื้อพี่น้องเพื่อสิแล้ว ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยถ่ายแห้งโคไปเลย หวาดก้าไว้กะจนแห้งจนโคฝนบ่ตกมาห้ำ มือใดก็มืดครึ้มมาอยู่ฝนหากบ่ตกจักเทื่อ แค่แน่แต่แถวกลางมันพี่น้องมันเป็นดินทรายดินกับสีสุ่มเนี่ยบ่แข็งเนี่ย แถวขอบมันน่ะปาดบ่ได้เลย มันแข็งมันหยัง ถ้าฝนบ่ตกใส่หลายๆรอบ จักสิไถได้ ทางนั้นก็เป็นหินดานเป็นดินดาน ไถบ่ลงเลย แถวขอบทางนั้นผัดเป็น หินแห่พี่น้องไงปาดบ่เข้าเลย พอเล่าเพิ่นจัดวังเว้นนี่เนาะ เกือบแล้วพี่น้อง พอจอนก็ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ท่าเพิ่น มารอบแรงก็เรือบ่หลายปานใด จักหน่อยก็แล้วเลยพี่น้อง ไถงานนี้แล้วก็สิเมื่อเนาะสิพากับเมื่อ คุณละถ้าฝนตกคุณละพี่น้องอยากสิมา ไถหุดหน้าต่อ โอ้ใครแน่ตกแรงมาแล้วลมเย็น ไถรอบเช้าละป๊อตัวแดดพี่น้องไว้แดดเปรี้ยงๆเลย หน้าแลหน้าดำเข้ากัน เผื่อแล้วให้แล้วหน้าเนี่ย สภาพหน้าตาจะเป็นเอาใดเนาะดำปื้อๆก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเกิดมาเป็นลูกชาวนาต้องตากแดดตากลม ยามเบียกยามงานเนาะ อยู่ให้อยู่หน้าบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง ถ้ามีเงินเนาะอนาคตข้างหน้า ใครมีเงินลูกเต้าใหญ่ มาปลูกเถียงอยู่พี่พี่น้องปลูกเฮือนอยู่พี่ อยู่หน้าพี่อยู่ไร่อ้อยพี่เนาะใกล้แคมทางเลยพี่น้องเลย เย็นสบายเลย อยู่ให้อยู่หน้าสะดวกสบายพี่น้องน้ำในกับบุอึด พ่อกับแม่ไปกันนอนหน้าประจำ ตกแรงมาละเย็นขนาดเลย ใกล้สิแล้วละ อีกประมาณสามสี่ร่องก็แล้วแหละพี่น้อง สามสี่คลอง เดี๋ยวจอนก็ไปเปลี่ยนเบาล่าไทยก็พี่น้องเลยปิดจ็อบก่อน ทำไมไทยเปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยนบ่จอน ยังเหลือน้อยเดียวเนาะ สิแล้วแล้ว เหลือน้อยเดียว ซำซำโง่ มัน แปลว่ามันมันบ่ซื่อเด้ จะมือใดแล้วสิได้หยอดเลย หญ้าก็บ่หลายปานใด หยอดได้อยู่
แค่นี้เนี่ยบ่หลาย ตามให้ เถิงป้าถึงมีแต่หญ้า
เออหญ้าหลายบ่
หญ้าลาย
คือว่าปรับใหม่อยู่
ปรับใหญ่ หญ้าขึ้นมาหลายขนาด
ปรับใหม่พันหญ้าขึ้นหลายเนาะ โอ้แปลกได้บัดนี้
ใกล้ละใกล้ละ
ไปเจอเจอหม่องมัน อ่อนกระไทม่วนอยู่ ไปเจอหม่องมันแข็งๆคือหม่องเช้าเลยเว้ย พอยังไห้ยังห้องเดี๋ยวก็คมเดี๋ยวก็คม
ปวดแขนยอด
โอ้ย บ่แรงนี่จะสิเป็นแนวใดข่อยนะ เพราะว่าช่วงเช้ามันมันหม่องหันเด้ แต่ว่ามันแข็งเด้ โอ้ ห้องที่ไทย เรียบบา
ไอ้ม่วนอยู่แล้วมันเนี่ย
ดินทราย เวลาดำนี่เว้ยน้ำมีนี่เจ้าเรียบร้อยแล้ว อยากให้อยากห้อง มันแข็งเด้ ยอมรับว่าเสียงมันดีเนาะ อ่าคูโบต้าเลยพี่น้อง รถคันนี้ประมาณ อ่า เก้าปีสิบปีเลยนะ คูโบต้าคันนี้นะ ยังไม่ได้เห็นยังเลย สีพิเศษเนาะมันสีแดงเด้พี่น้อง มีบ่หลาย คือของเมื่อนี่มีแต่สีเหลืองเนาะเพราะว่ามันเป็น แบรนด์ของเพิ่นเนาะพี่น้อง คูโบต้า แต่ว่ารุ่นนี้รุ่นสีพิเศษเนาะ สีแดง เสียงมันยังนิ่มอยู่ เพราะว่าเห็ด แต่หน้าเนาะ บ่ได้ไปเห็ดหยังเนาะพี่น้องแล้วให้แล้วหน้าเลยก็ ยาเนาะ อืม โอ้ จบงานบัดนี้ ยังเหลือหม่องเดียว น้อยๆนะ เนาะ ให้นี่เป็นไร่พุ่นนะ ไร่กว่าโหจักคิดว่า แล้ว โอ้ ถ้าถ้ารุ่นซิมแฮงนี่บ่เร่งนี่ก็บ่ ก็สิบ่หนักปานใด อืม ปรับไถขึ้น เสียรถขึ้นแล้วเนาะ เวลาเอาขึ้นนี่คือแบบโอ้พี่น้องเอ้ย มันมันหนักหัวเด้ แขนไปนำ ขึ้น อันนั้นกินน่ะนะฮะ กิน
ขึ้นบ่
กินว่ะ มันสิเวลาจะไปแล้วมันสิปาดกินหลายเออนั่นแหละเอาออกเลยนะอืม เออ
นี่พ่อแม่พี่น้อง
ไป ขึ้นบัดนี้
เดิน
อ่า
ถือกระติกหน้าเมืองเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า โอเคพี่น้องขึ้นบัดนี้ผู้เดี๋ยวให้บ่าวจอนเพิ่นไปจบคลิปอยู่เทิงหมดแล้วเนาะ ถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็ขึ้นมาเฮาเที่ยงแล้วพี่น้อง ก็สิได้กลับได้เมื่อแล้วเนาะมันก็เริ่ม ค่ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวซัพพอร์ตเพิ่นสิยากน้องมิวกี้ เดี๋ยวมาน้องมิวกี้เปลี่ยนซัพพอร์ตก่อนเนาะ พุดหน้าก็ไทยแล้วเลยพี่น้องหน้ายอด ยังแต่หน้าดำบัดนี้ เวลารอท่าฝนตกพุ่นละพี่น้อง มืดครึ้มมาคือสิตกอยู่มือใดก็ ตกลงมาไหนก็ว่าพอได้ห้ามก้าแน่ ก้าก็หวานไว้ ฝนบ่ตกห้าม ทางหลุมนี่ยังเบิดพี่น้องเลยยังบ่ทันไทย แถวเทิงก็ยังแม่นเบิดเลย พอแล้วถ้าฝนตกมา ให้มีน้ำมีหยังพอแล้วพี่น้องจากสีไทยบัดนี้ เดี๋ยวจอนก็สิเมื่อบ้านกับพี่น้องบัดนี้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพบพ่อกันอยู่ เฮือนเนาะตอนน้องฮอดเฮือนเมื่อหาน้องมิวกี้ก่อน มากันยังฮอดเพื่อนซะพี่น้องมาแวะเบิ่งคนน้อยก่อนอ้าวมิวกี้
พี่ก็เฮาก็มาสบายดีเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าหนูแม่ลูก
มิวกี้มาเบิ่งคนน้อยบ่ อะไรไอ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าป้าลุง
สวัสดีจ้าตุ๊ตาไว้สวัสดีจ้า
บ่สวัสดีจ้าแล้วมันหน้าบูดบูด
ก็เห็นหน้าบูดไทยเห็นพ่อนะเอ๊ะมาน้ำพ่อบ่ มาน้ำพ่อบ่
ถ้าก็มาฮอด
เฮ้ เฮ้ให้กระตื่นนอนบ่
บ่
บ่มิกี้ให้กระตื่นนอนบ่
แต่หึงแล้ว ตื่นแต่หึงแล้ว
ฮ่า
ใช้พอเด้ ใช้พอ
อยากมาน้ำพอนะ อันนี้ต้มใบนาดวันนี้ต้มเนี่ย ต้มใบเป้า ใบคามใบเป้าต้มให้เศร้าจอยเพิ่นอาพี่น้อง มิกี้กับฮากามาฮอดเนาะ พอใช้กันมาพอพอใช้บัดนี้ ตามหลังกันมา อ่า
สวัสดีพี่น้อง
เอาพอใช้กันมา
ไทยหน้าจนใหญ่ลงกลุ่มเนาะ
จอย
ฝนกระตก
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ดีใจทอง
นอนอยู่ซื่อๆนอนอยู่ซื่อๆก็ยังเบื่อแล้วอยู่ในไฟ
เป็นอะไร
โอ้ยบ่อยากสิเว้า
บ่อยากสิว่า
ฮ้อน
<laughs>
ฮ้อนอดเพื่อลูก
นอนไปซะละจนฮอดขบทุละ
เนี่ยเพิ่นก็ปิ้งปลา
กินได้บ่ได้ก็นอนอยู่หั่นละ
ปิ้งปลาขอให้
แปดมื้อ
คนอยู่กรรมบ่
เออ
เอออยู่อยู่ชุ้งกว่าเก่าแล้วเพราะว่าลูกคนแรกกัน
อืม
คำคำถามย่างก็สิอยู่เก้ามื้อถานมันเบิดแล้วก็
เอ้ยมันหัดไปเมื่อกันเถิด
อืม
เก้ามื้อนะ
มันน่ะเรือเลยค่ะ
คะแนนอันคะแนนพ้นตกคะแนนเขาก็สิอยู่เก้ามื้อนะ
อืม จักคืนละสองคืนละเนาะ
สองคืนละสองคืนมาแรง
ตามเบิดแล้วก็
สามคืนนี่พี่น้อง คืนที่สาม
อยู่ไป
ของการอยู่ไฟ
ถ้าว่าพ้นตกก็ยังใครได้สิจะอยู่แบบว่าอัน
อืม
อยู่ไปซะแล้วได้บ่ได้ก็นอนอยู่นี่แหละกินไปมื้อสองสามหม้อก็เป็นไร
อืม น้ำห้อนเบิดจากหม้อแล้วมื้อนี้
ตั้ง
กิน
นั่นเด้สองสามหม้อเลย
เลย อีแม่ว่า
สองสามหม้อแล้ว อันนี้หม้อที่ยังนะหม้อที่สามบ่
หมอที่ถามมาพรเห็นน้ำเต็มเลยฮะ
อืม
เอามันจุกไปเลย
เกิน
อันนี้ต้มอย่างนะต้มห้าจะนั่งแดง
ใส่ฮะบางบาง บางบ่ายเต็มหมอเกิดเหตุ
อืมนี่พี่น้อง ต้มน้ำร้อนกิน
หมอนี่ผมกินมื้อละสามหม้อกินจุๆนี่เราโทษก็แห้งแล้วนี่
อืม มิวตี้
ง่าย
มิวตี้เอ้ย
มาใส่เครื่อง
แดงยังครึ่งอยู่
ใส่เครื่องนึง
เข้าไปบ่ให้อีกบ่
แดงยังครึ่งเนาะ
คนน้อย
แซ่บ
อ่า
เด้ทำ
แม่เพิ่นก็มาเฝ้าคนน้อยเนาะเฝ้าหลานน้อยเพิ่น
เออ
จอนก็หากันมาแต่หน้าพี่น้องเอ้ยบ่กล้าเข้าไปเนาะ มีแต่ ขี้ดินขี้ตมพี่น้องเดี๋ยวสิเปื้อนเฮือนเพิ่น
เดียวก็แดงแล้ว
ขึ้นมาชมวิวอยู่เทิง อยู่เทิงด้านฟ้ากับพี่น้องฟ้าแต่ บรรยากาศ ยามแรงๆพี่น้อง วิวงามขนาดเลย ตกแรงมาละไข่ในมันบ่แดดพี่น้อง บรรยากาศบ้านห้วยยาง ถึงดาดฟ้าแบบพ้อตเลียวลงไป ตาลายเลยพี่น้องเลย ยามกลางคืนบ่าวพรมันคืนมานอนนี่เนาะนอนเย็น บนนอนเพิ่น เอาสาดเอาหมอนมาปูนอน โอ้เย็นเด้ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจรนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง